มีคนขัง
เอาร่มกลางให้หลวงพ่อหน่อย วันนี้ เฮงๆปังๆมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามานะจ๊ะจะได้โชคได้ละ มันๆเฮงๆ กันนะจ๊ะเพื่อน ผ้าเขียว ผ้าเหลืองผ้าเขียวผ้าแดง มีต้นกล้วยมีต้นอ้อยนะจ๊ะปิดทองยกเสาเอกเสาโท กันนะจ๊ะ วันนี้วันที่27เอาร่มกลางให้หลวงพ่อหน่อย วันนี้ เฮงๆปังๆมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามานะจ๊ะจะได้โชคได้ละ มันๆเฮงๆ กันนะจ๊ะเพื่อน
คนเต็มเลย อีมาอ้าว
ให้บักคำนะ บีบ ร้อนร้อนจัด เพื่อน ไปยืนฝั่งนู้นเด้ ทำยกเสาเอกเสาโทให้หลวงพ่อมาพรมน้ำมนต์ให้จ้า
พอนั่ง
ผ้าเขียว ผ้าเหลืองผ้าเขียวผ้าแดง ยกเสาเอกเสาโอโทกันพิธี จ้า ยกเสาเอกเสาโอโทกันพิธี จ้า แล้วก็พรมน้ำมนต์
นี่ ลงก้นหลุม
วันนี้ เฮงๆปังๆมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามานะจ้าจะได้โชคได้ละ มันๆเฮงๆ กันนะจ้าเพื่อน ยกเสาเอกเสาโท กันนะจ้า วันนี้วันที่ 27มีต้นกล้วยมีต้นอ้อยนะจ้าปิดทอง
ดูก้นหลุมนั่นน่ะโยน
ผ้าเขียว ผ้าเหลืองผ้าเขียวผ้าแดง เพื่อน กลางตรงไหนกลางให้ตัวเองนึงไงตัว ไปฝั่งนู้นตู้นนู่นน่ะ ทางนู้นทางนู้นทางคนอยู่นู่นเสื้อสีม่วงนู่นน่ะ
มีก้นขัง ใช่
โอ้ ยกสูงสูง ยกเสาเอกเสาโท
ดูก้นหลุมนั่นน่ะโยน
ไปทางนู้นสิ มายืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้ผลนู้นเดินฝั่งนู้น มาทางนี้ก็ไม่มาไปเอา มีต้นกล้วย มีต้นอ้อยนะจ๊ะ ปิดทองกันจ้า มีต้นอ้อย ต้นกล้วยเนาะ เดี๋ยวตู่ปลูกขึ้นเอาสายสิญจน์มา เสาเอกเสาโท กันนะจ๊ะ วันนี้วันที่ 27 เพื่อน ไปยืนฝั่งนู้นเด้ ทำยกเสาเอกเสาโทให้หลวงพ่อมาพรมน้ำมนต์ให้จ้า
ฝนมันจะตก มันจะสงสารเราตรงนี้แหละทำอย่างนี้แหละ แรงใหญ่พักเดียว
พอนั่ง
คนใช้ไฟมาอยู่ในหมู่เนี่ยไฟ
ผ้าเขียว ผ้าเหลือง ผ้าเขียว ผ้าแดง เพื่อน กางตรงไหน กางให้ตัวเองหรือไงตัว ไปฝั่งนู้นตู้นนู่นน่ะ ทางนู้น ทางนู้น ทางคนอยู่นู่น เสื้อสีม่วงนู่นน่ะ โอ้ ยกสูงๆ ยกเสาเอกเสาโท ผ้าสามสี
ของน้องเมียผมปีนปี 2
มีต้นอ้อย ต้นกล้วย ยกเสาเอกเสาโท กันนะจ๊ะ วันนี้วันที่ 27
คนใช้ไฟมาอยู่ในหมู่เนี่ยไฟ
ผ้าเขียว ผ้าเหลือง ผ้าเขียว ผ้าแดง วันนี้เฮงๆ ปังๆ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามานะจ๊ะ จะได้โชคได้ลาภ หมานๆ เฮงๆ กันนะจ๊ะเพื่อน เพื่อน ไปยืนฝั่งนู้นเด้ ทำยกเสาเอกเสาโทให้หลวงพ่อมาพรมน้ำมนต์ให้จ้า
คนเต็มเลย อีมาอ้าว
ผ้าสามสี ผูก
ของน้องเมียผมปีนตี 2
ต้นอ้อยต้นกล้วย